สักครู่นะครับขบวนก็จะเริ่มเคลื่อนนะครับตอนนี้กำลังเช็คความเรียบร้อยอยู่
ถ่ายภาพได้เลยครับถ่ายภาพได้เลยครับ ถ่ายภาพได้เลยเดี๋ยวเราจะเคลื่อน
ท่านนะครับจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ พร้อมรำถวายเพลงสว่างวีระวงศ์รวมใจ เพื่อร่วม พิธีอัญเชิญลูกเหมือน ขึ้นจากอนุสาวรีย์ ขอนำเรียนกำหนดการเบื้องต้นนะครับที่ ท่านที่เดินทางมาถึงนะครับสำหรับ เวลา แปดนาฬิกานะครับ สามสิบนาทีรถบรรทุกลูกเหมือนบูรพาจารย์เดินทางมาถึงบริเวณอนุสาวรีย์สองสมเด็จมหาวีระวงศ์นะครับหลังจากนั้นประธานในพิธีประธานอุปถัมภ์และหัวหน้าส่วนราชการรวมสิบท่านนะครับ สามคน ตั้งแถวรับและโปรยข้าวตอกดอกไม้นำหน้าขบวนรถอัญเชิญลูกเหมือนบูรพาจารย์เข้าสู่ด้านหน้าอนุสาวรีย์สองสมเด็จมหาวีระวงศ์ ต่อจากนั้นนะครับประธานในพิธีประธานอุปถัมภ์
ถือถือถือตุงให้ระดับเท่ากันด้วยครับ
คุณแม่สุนีตียางกุศรีนะครับนำรถเคลื่อนเข้าสู่อนุสาวรีย์สองสมเด็จมหาวีระวงศ์
ระดับข้างหน้าครับ ขอบคุณครับสวยงามครับสวยงาม
หลังจากนั้นประธานอุปถัมภ์คุณแม่สุนีนะครับ ก็จะวางขันหมากเบงพานดอกไม้ที่หน้าองค์รูปเหมือน
เขาบอกโหบ่
สองสมเด็จมหาวีระวงศ์
แหมพวกพี่โหในจังหน่อย
ต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นการรำฟ้อนถวายมือจำนวน
โอ้น่ะเจ้าบ่าวครับ
ยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์สำหรับเพลงที่จะทำการแสดงในวันนี้ได้แก่เพลงสว่างวีระวงศ์รวมใจนะครับซึ่ง ประพันธ์โดยทางท่านดรสมชายฐานเจริญ หลังจากเสร็จพิธีนี้เรียบร้อยนะครับจะเข้าสู่พิธีสงฆ์นะครับ พระสงฆ์เข้าสู่บริเวณพิธีเจ้าหน้าที่นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปขึ้นสู่อาสนะ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระพิธีกรเจ้าหน้าที่อาราธนาศีลและนำไหว้พระศีลพระสงฆ์ให้ศีลรวม พิธีรับศีลพร้อมกันนะครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริ
แล้วก็ เราค่อยลง แต่ว่าต้องใส่ท่อท่อ เยอะ อยู่ตรงนี้ท่อ พอร้อยรวมในท่อ
ก็นำเรียน นะครับ สำหรับอนุสาวรีย์นี้เราก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็รูปร่างก็เป็นรูปเป็นร่างชัดเจนขึ้นนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจจากชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็ทางผู้ มีใจบุญนะครับได้สมทบทุนแล้วก็ทาง ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่นะครับได้อัญเชิญขันหมากเบงมาประจำจุดที่ตั้ง รับไว้นะครับ ครับขณะนี้แขกผู้มีเกียรตินะครับหัวหน้าส่วนราชการกำลังตั้งแถวรอรับขบวนนะครับวันนี้ทางท่านประธานในพิธีนะครับท่านสฤษดิ์พิทูล อยู่ในขบวน เพื่อจะเดินทางมายังบริเวณอนุสาวรีย์ ของสมเด็จมหาวีระวงศ์ ทั้ง หัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ทาง ชุมชนนะครับชาวบ้านอำเภอสว่างวีระวงศ์ตลอดจน ผู้มีจิตศรัทธานะครับ
ขณะนี้นะครับ ขบวนนะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคุณแม่สุรีแดงวสีนะครับท่านนายอำเภอนะครับ ได้นำความ ถือผ้านะครับเป็นแสดงความ ความศรีวิไลนะครับเข้ามาสู่ บริเวณอนุสาวรีย์นะครับ ศรีวิไลชัยโย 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 ขบวนป้ายนำไปเลยครับขบวนป้ายนำไปเลยครับ
อัน หมวกเบื้องหลังน้ำไอ้ รถเขามายังบ่ทัน
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆ ปูเช มิ ครับขณะนี้ ขบวนอัญเชิญรูปเหมือนบูรพาจารย์นะครับได้เคลื่อนเข้ามาสู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวในส่วนของ ป้ายนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับเรียนเชิญเข้ามา นั่งพักที่เต็นท์นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบพิธีสักการะ วางขันบันเบงนะครับ
ครับก็เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับเข้าสู่บริเวณเต็นท์รับรองนะครับเพื่อที่จะ
นะครับ
ทำพิธีต่อไปนะครับ
เดี๋ยวรถนะครับจะเคลื่อนนะครับ รูปเหมือนนะครับซึ่งมีขนาดหน้าตักหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับความสูงสองเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งพวกเราได้รวมใจกันนะครับทำพิธีหล่อ